กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวเตียงตอนเวลาเที่ยงๆพอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเตียงก็ อ่ามีเรื่องเศร้าที่สุดในชีวิตบ่าวเตียงเลยพี่น้องเอ้ยหรือว่าเรื่อง เรื่องบ่ดีหั้นแหละมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เรื่องนี้บ่เตียงก็ อ่ามันมีมาโดนแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องของแม่บ่เตียงหั้นแหละเนาะ อ่าแต่ก่อนนั้นเพิ่นก็เป็นมาโดยตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ว่ามันก็บ่หนักหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นโรคอ่าพวกเบาหวานความดันนี่มีอยู่แล้วเนาะประจำตัวของเพิ่นโรคกระเพาะนี่นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าล่าสุดเนาะอ่า ที่บ่เตียง อ่าตัดสินใจพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก่อนนี่มีแต่ไปตรวจอยู่ในลาวบัดนี้ตัดสินใจพี่น้องเอ้ย พอดีมื้อนั้นน่ะมีพี่น้องญาติพี่น้องลุงป้าอาอาและหลายคนเนาะเพิ่นก็เป็นพยาธิโรคาเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย ข้ามไป ไปตรวจหรือว่าไปกวดอยู่มุกดาหารเนาะอ่าประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยพบว่า อ่าแม่บ่เตียงนี่เป็นไตวายระยะที่สี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ป๊า บ่เตียงก็จักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมอบอกว่าต้องได้ต้องได้ฟอกไต อ่าหมอ อ่ายังยังยังน้อยหนึ่งที่บ่ถึงขั้นฟอกไตนะพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นบอกว่ายังอีกน้อยหนึ่งระยะสี่มันสิเข้าระยะห้าแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ายังพังเบิ่งถ้ากวดอีกยังอัน หรือว่ารักษา อ่าบ่ท่วงบ่ทันหรือว่าเอายามากินบ่ถูกก็ ต้องได้ฟอกไตเนาะพี่น้องเนาะป๊าบ่เตียงได้ยินคำนี้ก็ถือว่า หนักสุดเลยพี่น้องเอ้ย หนักหน่วงเนาะ อ่าบ่เตียงก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ก่อนก็เพิ่นเป็นก็มีแต่ว่าเป็นธรรมดาเนาะอ่า บ่เตียงก็ พาไปกวดอยู่อั่นโรงพยาบาลอยู่ลาวก็หลายหม้องหลายบ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ก็พบแต่มีแต่ว่าอ่าไตอักเสบแล้วก็มีแต่ว่าไตบ่ดีหั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าอันนี้เพิ่นว่า ไป กวดอยู่โรงหมอใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยอยู่ โรงพยาบาลหมออยู่อ่าโรงพยาบาลมุกอินเตอร์เนาะอยู่ จังหวัดมุกดาหารประเทศไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยพบว่าเลาน่ะเป็นไตวาย เพราะว่ามันเป็นเบิดสองข้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หมอเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นข้างเดียวก็อีกข้างหนึ่งก็ยังใช้งานได้อยู่ก็ปกติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ตอนนี้ฮะเป็นเบิดทั้งสองข้างแล้วก็เป็นซีสต์พร้อมเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ โอ้ หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยไตนี่บ่ดีแล้วว่าซั่นเนาะ ป๊าบ่เตียงก็บ่แม่นแต่ว่าโรคไตแหละพี่น้องเพิ่นเป็นโรคลำไส้อักเสบหรือโอ้ยหลายอย่างเนาะเบาบงเบาหวานนี่เพิ่นก็ โรคประจำตัวของเพิ่นอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหนักหนักสุดนี่คือ ไตวายระยะสี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่านั้นมัน บ่เตียงรู้เลยว่าถ้าได้ฟอกไตแล้วนี่แม่นโอกาสหายนี่ยากแรงพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ บ่อยากคิดบ่อยากฝันว่ามาถึงจุดจุดนี้ได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าโธ่ บ่เตียงก็ คิดบ่ออกบอกบ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ยมึนไปเบิดเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด หากะมักหากะเพิ่น เพิ่นมาอันน่ะแต่กวดหั้นพี่น้องเอ้ยสองสามมื้อสามสี่มื้อนี่แหละเนาะเพราะว่ายังบ่รู้ผล อ่าเพิ่นต้องเจาะเลือดแม่บ่เตียงให้ไปตรวจอีกสามมื้อเพิ่นว่าจั่งโทรโทรไปถามว่า ผลตรวจเลือดออกมาเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็ได้โทรถามเมื่อวานนี้ ก็เลยรู้ว่าไตวายระยะสี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าหนักหน่วงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่บ่เตียงมาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย ก็เพื่อว่าอยากอ่าขอความช่วยเหลือ นำพี่นำน้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ขอความช่วยเหลือที่ อ่าถ้าผู้ใดรู้จักพี่น้องเอ้ยอ่าว่านดียาดี หรือว่ายาสมุนไพรดีที่ไผเคยรักษา โรคไตเนาะพี่น้องเนาะอ่าหรือว่ามักภาษาบ้าน บ้านเราก็มักขลังพี่น้องเอ้ยมักขลังเนาะ อ่าโรคมักขลังนี่แหละ และถ้าพี่พี่น้องคนใดรู้จัก หรือว่าว่านดีหรือว่ายาดี อยู่ไสก็แล้วแต่ก็แนะนำบ่เตียงมาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงสิซื้อมาให้แม่บ่เตียงกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งไทยบ่เตียงก็อ่าสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อบ่เตียงก็อ่า สิส่งที่อยู่ไปให้แล้วก็ให้ส่งมาพี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิส่งเงินไปให้ ถ้าว่ามียาสมุนไพรดีแล้วก็อยู่ฝั่งลาวเองก็มีหว่านมียาดีก็แนะนำบ่เตียงแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็โอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อยจนบ่บ่สิบ่มีแรงฮอดถ่ายคลิปพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะอ่า มันมันสุดๆอะนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า บ่เตียงนี่ แม่แม่บ่เตียงนี่ เลาก็เป็นมาแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นโรคนั้นโรคนี้แต่ว่ามันก็บ่ถึงขั้นรุนแรงเนาะ แต่ว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็หนักแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ร่างกายเพิ่นก็ทรุดโทรมแหน่หลายเติบเนาะเป็นแต่ก่อนนั้นเลาจะเป็นคนขาวๆพี่น้องเอ้ยอวบๆแต่ว่าตอนนี้เลาก็จนจนหุบจ่อยหรือว่าโฮบๆผอมๆลงหั้นแหละจน ดำจนดำๆเนาะน่าจะไตทำงานบ่ดีหรือว่ามักคลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานบ่ดีเลือดลมก็หมุนเวียนบ่ดีเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวบ่เตียงสิถ่ายคลิปกับแม่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า เพิ่นเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยหน้าตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ถ่าย สองสาม คลิปนี่แหละถ่ายคลิปแม่เนาะพี่น้องเนาะ พอบ่เตียงก็โอ้เพิ่งอันน่ะจะ พ่อก็จากไปพี่น้องเอ้ยพ่อแท้ๆนี่เนาะพ่อพ่อแท้ๆบ่เตียงนี่ เอ่อจากไปได้ประมาณ ห้าหก ปีพี่น้องเอ้ยรถชนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้อั่นพ่อที่อยู่ปัจจุบันนี่ก็แม่นพ่อน้าหรือว่าพ่อพ่อใหม่หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่พ่อใหม่ก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่ได้เคยติเคยว่าหยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีอยู่เนาะ อ่าแล้วก็บัดต่อมาอีกเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าสิมาป่วยหนักอีกพี่น้องเอ้ยโอ้บ่เตียงก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดทำใจลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม บ่เตียงนอนบ่หลับสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ย หน้าก็สิโทรมๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใดเพราะว่า อืมบางคนก็บอกว่ารักษาดีบางคนก็บอกว่ารักษาบ่ดีนะพี่น้องเอ้ย ถ้าบางคนก็ว่าไตหรือว่ามักขลังนี่ถ้ามันได้เป็นแล้วอันตรายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบางคนก็ได้ เซายากหรือว่าปัว หายยากหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบางคนก็ว่าหายว่าซั่นหั้นนะ อ่าถ้ามียาสมุนไพรดีกินแล้วก็กินต่อเนื่องฟื้นฟูมาแล้วก็ค่อย ค่อยกลับคืนมาพี่น้องเอ้ยก็ อ่าดีว่าซั่นบางคนก็บ่เตียงก็จักคิดบ่ออกบ่เข้าเนาะจักอันใดดีอันใดบ่ดีบ่เตียงก็ ยังมึนตึ๊บพี่น้องเอ้ยตอนนี้จักอันน่ะสิหาหยังมาให้เพิ่นกินเนาะ ก็อยากให้เพิ่นนั่นน่ะอยู่นำเราไปโดนๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแม่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะก็ ทำใจลำบากแหล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ ครอบครัวบ่เตียงก็บ่ได้บ่ได้ค่อยมีไผ เอ่อเป็นครอบครัวใหญ่มีแต่บ่เตียงแล้วก็น้องน้องชายคนหนึ่งก็ ไปหาเงินอยู่ไทยเนาะไปทำงานอยู่ไทยแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยู่ในเรือนตอนนี้ก็มีแต่มีแต่บ่เตียงกับกับสาวใบเฟิร์นนั่นแหละกับลูกแล้วก็กับพ่อกับแม่เนาะ มีแต่เท่านี้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีมีไผเนาะครอบครัวก็บ่ได้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอ้บ่เตียงก็มึนเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าฝากอันน่ะถึง เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนั่นแหละเนาะ ถ้ามียาดีหรือว่าอ่าหว่านดีพี่น้องเอ้ยก็แนะนำบ่เตียงแหน่เนาะ บ่เตียงก็อยากอ่า เอามาให้มาให้แม่หรือว่ารักษาแม่นี่ให้มันดีให้มันเซาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิได้อยู่นำเราไปโดนๆเพราะบ่เตียงมีกำลังใจเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้ก็โอ้บ่เตียงก็ อ่าก็ถือว่าไปอยู่คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไป ถ่ายคลิปก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็ <coughs> อาจจะว่าอาจจะ <laughs> อารมณ์มันแต่บ่บ่บ่คือเก่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะถ้าบ่เตียงเว้าแบบ มันหน้าตาซึมเศร้าบ่สดบ่ใสก็พี่น้องเอ้ยก็ ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อ่าบ่เตียงก็มันก็จักสิว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแม่เจ้าของหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันก็โอ้ทำใจลำบาก อืม บ่เตียงก็ พยายามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยก็คิดเพราะว่าศึกษาธรรมะมาก็หลายปีเนาะ อ่าเพราะว่าการเจ็บการเป็นนี่พี่น้องเอ้ยเกิดแก่เจ็บตายนี่ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่ามันก็ อ่าก็บ่อยากให้แม่เป็นหั้นแหละเนาะมันก็แม่เจ้าของนะพี่น้องมันทำใจลำบาก อ่าเพราะว่าเพิ่นก็อายุก็ยังบ่ได้หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ห้าสิบยังบ่ฮอดหกสิบปีซ้ำนะพี่น้องห้าสิบปลายปีเนาะ เพิ่นก็ยังทันได้เฒ่าได้โอ้หั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็อยากให้เพิ่น อยู่นำเราไปโดนๆพี่น้องเอ้ยเนาะแม่จะได้เป็นกำลังใจให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบในครัวเนาะก็บ่อยากให้เพิ่นมาเจ็บมาป่วยแบบนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อ่ะบ่เตียงก็มาบอกข่าว พี่น้องส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยถามว่าบ่เตียงสิหยุดถ่ายคลิปบ่บ่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ยัง คงสิถ่ายคลิปต่อไปและก็ อาจจะบางทีอาจจะหยุดบางทีอาทิตย์หนึ่งอาจจะหยุดมื้อหนึ่งเพราะว่าบ่เตียงนี่ต้องต้องพาแม่ไปข้ามไปมุก มุกดาหารพี่น้องเอ้ยจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยนั่นแหละเนาะ ข้ามไปเอายาต้องไปต่อยาไปรับยาประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายๆนี่ก็เบิดพี่น้องเอ้ย หมอเพิ่นต้องให้ไปรับยาเนาะไปต่อเอายาทุก อาทิตย์พี่น้องเอ้ยไปรอบหนึ่งนี่ก็มีค่าใช้จ่ายหลายพันบาทอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะขอแค่แม่เซาแม่ดีก็บ่เตียงก็ดีใจพี่น้องเอ้ย อ่าถึงบ่มีอิหยังขายไร่ขายนามาใช้ก็บ่เตียงก็ยอมเนาะ อ่าถึงสิขายรถบ่เตียงมาปัวแม่นี่ก็ให้แม่เพิ่นเซาเพิ่นดีมาอยู่นำเฮานี่ก็ บ่เตียงก็ยินดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ บ่เสียดายหยังสักอย่างตอนนี้ขอแต่ว่าแม่ ดีและแม่หายดีและเซามาเป็นปกติกลับ อ่ามาอยู่นำเฮาแบบมีความสุขคือเก่าแค่นี้บ่เตียงก็พอแล้วพี่น้องบ่ขอหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ามื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็มาบอกพี่บอกน้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพื่อพี่น้องมียาดีแล้วก็หวานดีหรือว่าฮักไม้ฮักตอกดีแหละแนะนำบ่เตียงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่บ่เตียงก็เป็นไตวายหรือว่ามักขลัง เสื่อมพี่น้องเอ้ยระยะสี่แล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้สิได้ฟอกแล้วแหละเพิ่นว่าหมอเพิ่นว่าถ้ายัง อ่าปล่อยไว้อีก อีกดนหน่อยหนึ่งนี่แม่นแม่นแม่นได้ฟอกพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าได้ฟอกแล้วมันบ่ดีแน่นอนพี่น้องเอ้ย อ้าวสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่ปะบ่ทิ่ม บ่เตียงโดยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้บ่เตียงก็บ่มีหยังหลายได้มีแต่คำอวยชัยให้พร ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนห่างไกลปราศจุกจะจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนโชคดีตลอดปีและตลอดไปร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้เจอกันมื้อหน้ามื้อในอีกพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง